สวัสดีครับ ผมโยชินะครับ วันนี้นะฮะจะมาบอกนะครับว่าก่อนนอนนะครับ เราควรจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะสิ่งที่ผมทำเป็นประจำเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หลังจากอาบน้ำล้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะเราก็ต้องทาครีมนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ชายนะฮะคุณก็ควรจะต้องทาครีมนะครับ เพราะว่าอันนี้นะจะทำให้คุณเนี่ยหน้าดูไม่หมองแล้วก็ไม่คล้ำแล้วก็ไม่โทรมนะครับ แล้วก็ไม่แก่เร็วด้วยนะฮะเริ่มอย่างแรกเลยนะครับสำหรับใครนะฮะที่ชอบทา night cream แล้วไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะนะฮะผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ คือ Mercy White Lip Up นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเนื้อครีมที่เป็นแบบ Emulsion นะฮะ Emulsion คือจะซึมซาบเร็วมากๆนะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ เนื้อครีมจะเหลวๆนะครับ แล้วก็จะซึมเข้าสู่ผิวหนังแบบเร็วมากๆเลยครับ นี่นะฮะ ดูนะครับฟืบ นี่จะซึมแล้วแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะฮะ และถ้าสำหรับใครนะฮะที่อยากจะขาวไวมากๆนะครับ คือขาวขึ้นแบบบำรุงแบบอย่างลึกล้ำเลยนะฮะ ผมแนะนำให้เป็นครีมมาร์กหน้านะครับ ครีมมาร์กหน้าของ Mercy ตัวนี้นะครับ ดีมากๆเลยนะฮะ ครีมมาร์กหน้านะครับ เราสามารถใช้เพียงแค่สัปดาห์ละสามครั้งก็ได้นะครับ เอาไว้สำหรับวันที่เรารู้สึกว่าโทรมจริงๆนะฮะ นี่คือหน้าตาของมันครับ นี่ครับผม จะมีลักษณะที่ข้นหน่อยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าพอทาไปประมาณ ห้า นาทีนะครับ มันจะซึมแล้วมันจะแห้งเข้ากับผิวหน้านะฮะ โดยที่เราไม่ต้องล้างออกนะครับ แล้วตื่นขึ้นมานะฮะ หน้าจะใสมากเลยครับ ลักษณะของครีมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ วิธีการทาคือทาประมาณนี้นะครับ ทาประมาณนี้ให้หนาๆหน่อยนะครับ แล้วพอกไว้ตลอดทั้งคืนนะครับ ตื่นเช้ามานะฮะ จะหน้าขาวใสนะครับ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะฮะ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหน้าของเราด้วยนะครับ ไม่มีสารประหลอด ไม่มีสารกัดผิวนะครับ นี่นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันนะครับ เหมือนกันกับตัว Emulsion นะครับ และเมื่อไหร่ที่เรามาร์กหน้าเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ สำหรับผมนะครับ คือผมจะต้องใช้ตัว Laneige ตัวนี้นะครับ เป็นที่มาร์คริมฝีปากนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็ดีมากๆเลย ผมชอบใช้มาก ผมใช้มาหลายกระปุกมากแล้วฮะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะฮะ มันก็จะเหนียวเหนียวข้นๆนะฮะ แล้วเราก็เอามาทาปากของเรานะครับ มันก็จะเคลือบปากได้ดีมากเลยครับ อันนี้นะฮะให้ใช้ก่อนนอนนะครับ แล้วพอตื่นขึ้นมาตอนเช้านะฮะ ปากเราจะยังชุ่มชื้นอยู่นะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยฮะ ไม่ทำให้ปากเราแห้งแล้วก็ลอกระหว่างวันด้วยนะครับ และเมื่อไหร่ที่เรามาร์กหน้ามาร์กปากเสร็จปุ๊บนะฮะ สิ่งสำคัญนะครับของผม ตัวนี้เนี่ยครับชื่อว่า Vidisic Gel นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น เจลสำหรับป้ายตานะครับ เพราะว่าผมเป็นคนตาแห้งนะฮะ แล้วเวลาเรานอนนะครับ ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยนะฮะ เวลานอนต้องเปิดแอร์นอนนะฮะ หรือไม่ก็ต้องเปิดพัดลมที่เป่าตัวนะฮะ แต่พอเราเป่ามากๆปุ๊บพอลมมันเข้าหน้าเรามากๆเนี่ยฮะ หรือว่าเปิดแอร์แล้วอากาศมันแห้งมากๆ มันก็จะทำให้ตาของเราแห้งนะครับ เวลาที่ตาเราแห้งนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะเคืองตามากเลยฮะ ให้เราใช้ตัวนี้นะครับ ป้ายเจลตัวนี้นะฮะ มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเจลใสๆอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ป้ายที่ตาของเรานะฮะ รับรองว่าจะทำให้ตาของเราชุ่มชื้นนะครับ และทีนี้เวลาก่อนที่เราจะนอนนะครับ อันนี้คือเทคนิคของผมเลยนะฮะ ผมจะหาผ้าผืนใหญ่ๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอามาพับเป็นสามเหลี่ยม เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมไป แอบ เอาเทคนิคมาจากพวกที่นวดสปาครับ แล้วเขาเวลาเราจะนอนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องมาปิดตาให้เราใช่ไหมฮะ เขาก็จะทำอย่างนี้ครับ พับเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ แล้วเขามาไว้ที่หลังหัวของเรานะครับ เวลาเรานอนสมมุตินะ ถ้าเรานอนพิงไปกับหมอนนี้นะฮะ ก็นอนลงไป แล้วอันนี้ขึ้นนะครับ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับ แล้วก็นอน ทีนี้นะฮะ เราก็จะยังหายใจได้นะครับ แล้วเราก็จะปิดตาตรงนี้เพื่อที่ไม่ให้ลมอะไรอย่างนี้นะฮะ มันพัดเข้าตาของเรานะฮะ ไม่ทำให้ตาเราแห้งระหว่างตอนกลางคืนด้วยนะครับ แล้วก็ดีมากๆเลยสำหรับตอนเช้านะฮะ เป็นการกันแสงแดดด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเทคนิคของผมก่อนนอนนะครับ ยังไงลองใช้ดูครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตาม How to be Mister Right นะครับ และถ้าใครที่อยากจะรู้ว่าคลิปอื่นๆมีอะไรอีกบ้างนะฮะ ลองกดดูได้เลยครับ และถ้าใครที่ยังไม่กด subscribe ให้ผมนะครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ครับ